ครับตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงสัมมนาย่อย บี เจ ที เรานี้ก็คนส่วนใหญ่ <laughs> คนส่วนใหญ่ที่มาเนี่ยโดยมากก็มาจากต่างที่ต่างสาขานะนะครับโดยมากก็มาจากต่างจังหวัดกันนะครับเป็นการรวมพลังรวมทีมที่ ดีมากๆนะครับกับ ลักษณะการพูดการคุย นะซึ่ง ต้องยอมรับนะครับว่าบางทีการ การนัดเจออะไรที่เป็นแบบนี้นะครับมันมันจะได้ทั้งพลังได้ทั้งความรู้นะครับเหมือนกับ เอาขีดจำกัดในเรื่องของความสามารถของแต่ละคนที่ยังไม่ถูก ใช้เนี่ยได้ออกมา จริงๆก็เป็นเรื่องดีเรามาดูนะครับ พี่ท่านหนึ่งนะฮะอายุ นะครับอายุเจ็ดสิบห้านะครับเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์นิดนึงว่าทำไมถึงมาทำงานนี้สวัสดีครับคุณพี่ครับคุณพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อยาใจค่ะ
ชื่อใหญ่ๆเนาะอยู่สายงานใครนะครับ
สายงานคุณกุ้งคุณรุงรันคุณรัตนชัย
คุณ คุณกุ้งลมรันเนาะ แล้วอายุเท่าไหร่นะขอถามอายุอีกที
เจ็ดสิบห้าปีค่ะ
เจ็ดสิบห้าทำไมถึงสนใจอยากขายประกันภัยอ่ะ
ก็ไม่ได้ตั้งใจหรอกลูกชาย
สนุกดีอายุสิบปีแล้วมาเจอก็
ลูกชายนี่คือคุณนาวินแผงงาม
สะสม
อ่ะเขามา
อันนี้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 ลูกชาย
ก็เลย ลูกชายลูกสะใภ้
อ๋อ อ๋อสองท่านนี้ลูกชายลูกสะใภ้ใช่ไหม
จ้า
อ๋อโอเคแล้วแล้วเคยทำธุรกิจด้านนี้มาก่อนไหม
เคยทำไม่สำเร็จค่ะ
อ๋อแล้วพอมาเปรียบเทียบนะระหว่างสิ่งที่เคยทำมาเนาะกับตัวศรีกรุงเนี่ยเห็นภาพไหม
เห็นเห็นภาพ
เป็นไปได้ไหม
เป็นไปได้
เพราะ
เพราะเขาแผนการตลาดไม่เหมือนกันค่ะ
อ่า
เข้าแล้วเข้าเลย
ต่าง
เอาแล้วเข้าเลยเนาะ
เข้าแล้วเข้าเลย
สะสมความสำเร็จไปเลย
สะสมความสำเร็จและก็ผู้คนก็
อืม
ผู้คนก็ ประทับใจประทับใจดีมากเป็นสังคมที่ดีมากเลยแม่ก็ชอบ
นะสังคมดีไหมสังคมอบอุ่นไหมอบอุ่นไหม
อืม
อบอุ่นมากค่ะ
ของเรา
ขออีกทีอายุเท่าไหร่นะ
เจ็ดสิบห้าปีค่ะ
เจ็ดสิบห้าปี
มีความคิดยังไงกับระบบธุรกิจที่เป็นเครือข่ายอะ
สุข ความคิด
ส่วนตัวแล้ว
ส่วนตัว ก็อยากทำให้ลูกหลานเห็น ให้ลูกหลาน ว่ามันมีมรดกตกทอดอะไรเนี่ยนะค่ะ
อ๋อมรดกอ๋อทำมรดกเนาะ
นั่นแหละ
แล้วพอเป็นเป็นสินค้าประกันภัยเนี่ยคิดว่ามันยากไหม
ก็ไม่ยากนะ
เพราะอะไรอะครับ
แม่ก็ชวนคนง่ายอยู่
อ่าชวนคนง่ายกว่าชวนคนซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคอย่างเดียวมันมันยากเนาะ
จ้า จ้า
หมายถึงว่าถ้าถ้าถ้าเป็นสินค้าอุปโภคบริโภคเนี่ยกับประกันภัยเนี่ยถ้าเปรียบเทียบกันเนี่ยอะไรยากง่ายกว่ากันนะ
อันนี้ง่ายกว่า
อันนี้ง่ายกว่าเพราะอะไรครับ
เพราะเป็นกฎหมายบังคับ
อ่ากฎหมายบังคับเนาะโอเคก็
ถ้าไม่มีพรบก็
ก็ต่อภาษีไม่ได้เหมือนเพลงเลยนะ
ไม่ได้
<laughs> เรื่องดีจริงๆอ่าไม่มีพรบก็ต่อไม่ได้นะ โอเคครับ
โอ้ยนี่คือไอดอลผมเนี่ย เดือนเดือนที่ผ่านมาแสนแปดนี่แหละครับเฮียคูณสุดยอด
นี่แหละครับเราจะมองเห็นนะคนที่มองเห็นโอกาสไม่จำเป็นนะครับอายุเป็นเพียงตัวเลขนะครับ
น้ำใจ อายุเป็นเพียง
อ่าอายุเป็นเพียงตัวเลขครับเพราะศรีกรุงเขาไม่ได้บอกนี่ครับว่าอายุเยอะแล้วทำไม่ได้เจ็ดสิบห้านี่สุดยอดจริงนะ
คือนี่คุณแม่ไม่เคย
เดี๋ยวจะคอยติดตามนะผมจะเป็น เอฟ ซี คุณแม่ละ
คุณแม่ไม่เคย
ความน่าเชื่อถือต่างกันมันมีผลต่อคนฟัง
อื
สิ่งนี้ต้องมาดูครับสิ่งนี้ต้องมาดู
ม นะมันจะหาจากที่สดๆอย่างนี้ได้เท่านั้น
สดๆเท่านั้นครับเขาว่าจะนะในขณะที่พูดบุคลิกสายตาท่าทางเนี่ยอากับที่แสดงออกอย่างเงี้ย
ใช่ นี่ระดับ
ต้องมาอย่างเงี้ยเท่านั้น
ระดับเทพในอนาคตของเราเจอแล้วนะ
ขอบพระคุณ
แน่นอนเลยนะครับคือ
<laughs> ขอบพระคุณ
ทัศนคติแนวคิดนะ
อ่าอยู่ที่แนวคิดจริงๆขอบพระคุณครับขอบพระ
ยอดมากยอดมากขอบคุณพี่พัฒน์มากมากครับ ตอนนี้ก็กำลังอยู่ในช่วงเดินทางกลับนะครับของแต่ละคนเนี่ยนะฮะ ส่วนทางนี้เขาก็ตั้งเพจนะตั้งเพจ เพิ่มคนเพิ่มรายได้ ปังแน่นอนนะฮะคนนี้ตั้งทีไรปังแน่นอนครับผม
เฮียโค้ดบอกว่าอยากสำเร็จอ่ะต้องใกล้ชิดผู้สำเร็จ
ใช่
นี่ต้องมาหาอาจารย์ต้องมาหาอาจารย์
ตอนนี้ตอนนี้กำลังเคลียร์อยู่นะ กำลังเคลียร์อยู่ต้อง
ให้ให้อาจารย์เจิมให้มาให้อาจารย์เจิม
ก็ฝากไว้นะครับเดี๋ยวเราจะไป ที่ต่อไปที่ไหนยังไงเมื่อไรเนี่ยนะฮะแล้วเราก็มาติดตามกันนะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากครับที่ติดตามกันนะครับสวัสดีครับ